สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ใน episode นี้ก็จะขอนำเสนอวิธีหาราคาเข้าซื้อหุ้น วิธีที่ 5 นะครับ ซึ่งมันมีหลากหลายวิธีนะครับ แต่ผมจะขอนำเสนอนะครับสำหรับหุ้นปันผลดีมีคุณภาพไว้เพียง 5 วิธีนะครับ ส่วนวิธีการหาหุ้นแบบอื่นอย่างเช่น growth stock อะไรต่างๆนั้นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราค่อยว่ากันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ case study นะครับ SMPC นะครับหุ้นตัวนี้ก็เกี่ยวกับการผลิตและก็จำหน่ายนะครับถังแก๊สนะครับ เป็นระดับโลกไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับถ้าเราพิจารณาตามหลักของหุ้นปันผลดีมีคุณภาพเนี่ยหนึ่งก็คือผู้บริหารที่ดีมีความรู้ความสามารถรอบคอบและมีธรรมาภิบาลหรือไม่นะครับ การดูก็ดูที่ว่าเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ เป็นผู้บริหารนะครับด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือเขาซื้อหุ้นบริษัทของตัวเองนะครับหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ในเอกสารนะครับ 59 นะครับ ก็คือการซื้อขายของผู้บริหารนะครับ อย่างเพื่อนๆเข้าไปก็นะครับคลิกเลือกบริษัทที่เราต้องการดูเลยนะครับ อย่างบริษัท SMPC อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะค้นคว้าดูแล้วก็พิมพ์ปีที่เราต้องการที่จะรู้นะครับ ดูว่าเขามีการซื้อหรือขายหุ้นของบริษัทตัวเองไหมนะครับ ถ้ามีการซื้อหุ้นนะครับ บริษัทตัวเองเนี่ยมันก็บ่งบอกให้รู้ว่านะครับ เขารู้นะครับธุรกิจของตัวเองเนี่ยมากกว่าพวกเราซึ่งเป็นบุคคลวงนอกนะครับ อันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อธุรกิจดีหรือไม่นะครับ SMPC อันนี้ก็เราก็ไล่หาไปนะครับ จนกว่าเราจะเจอนะครับ SN นะครับ SMPC นะ SG นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูชื่อบริษัทหน่อยนะครับสหมิตรถังแก๊สนะครับ เราก็ดูว่าบริษัทสหมิตรถังแก๊สนะครับสอเสือ พอเราดูแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ปีพศเข้าไปเราก็จะรู้ว่า ผู้บริหาร นะครับ มีการซื้อขายหุ้นประการใดบ้าง ถ้ามีแต่ขายหุ้นของบริษัทของตัวเองออกจำนวนเยอะๆ แล้วก็ไปซื้อ หุ้นของบริษัทอื่นเนี่ยเราต้องเอะใจแล้วนะครับ ว่ามันต้องมีอะไรนะครับ ที่ไม่ชอบมาพากลและก็ไม่น่าสนใจนะครับ อย่างเราดูนะครับ อย่างผมใส่ปี 60 นะครับ จนถึงปี 67 เนี่ย เพื่อนๆก็ดูว่าเอ๊ะมันมีการซื้อการขายยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือรายชื่อผู้บริหารคณะกรรมการนะครับ ของบริษัทเนี่ยมีการซื้อการขายอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เราดูว่าถ้าจำนวนซื้อเนี่ยนะครับ เยอะกว่าจำนวนขายเนี่ยอันนี้น่าสนใจ อย่างเราพวกเราดูคุณปัทมาเลาวง อันนี้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดนะครับของบริษัทนะครับ อันนี้เราก็ ดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เราก็จะรู้ว่าอ๋อถือหุ้นอยู่ถึง 20.33% นะครับ อันนี้พอเราดูอย่างนี้ปุ๊บเขาก็ยังมีการซื้อหุ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ปัทมาละวง ปัทมาละวง ไล่ซื้อตั้งแต่นะครับ 7 บาทกว่า จนกระทั่งลงมา4 บาทกว่า 3 บาทกว่านี่ก็ซื้อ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 นะครับ แล้วคราวนี้จนกระทั่งราคากลับขึ้นมานะครับ ส่วนท่านอื่นก็อาจจะมีขายบ้างนะครับ แต่คุณปัทมาละวงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ย เราไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ก็ท่านจิรศักดิ์นะครับ อันนี้ก็ซื้อเยอะนะครับ ซื้อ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 นะครับ 8 บาทกว่า อันนี้ปี 64 62 64 นะครับ นี่แสดงว่าเขามองการไกลในส่วนของบริษัทนะครับ อันนี้ก็เราพิจารณาการซื้อการขายหุ้นของผู้บริหารนะครับ อันนี้ขายออกจำนวนนิดหน่อย นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ไม่มีนัยสำคัญ แต่การซื้อเนี่ยครับ เป็นจำนวน 300,000 หุ้นเป็นแสนๆหุ้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเก็บสะสมอย่างเงี้ย อันนี้ก็เราพิจารณาเรื่องของผู้บริหารนะครับ ว่ามีการซื้อหรือขายหุ้น ถ้าซื้อเยอะๆนี่ก็ ถือว่าเขามองเห็นอนาคตของบริษัทที่ดีนะครับ แล้วก็มีการจ่ายปันผลทุกปีไหมนะครับ ซึ่งบริษัทนะครับ สหมิตรถังแก๊สเนี่ยในรอบนะ9ปี 10 ปีของเว็บไซต์ jitta.com เนี่ยนะครับมีจ่ายปันผลตลอด ถ้าเราอยากจะดูยาวๆก็เราสามารถที่จะ search หาใน Finnomena หรือว่า jitta.com หรือ อื่นๆนะครับ ไปดูใน เรื่องของ รายงานประจำปีของบริษัทได้นะครับ อันนี้เราดูเอกสาร 561 ย้อนหลังไป 20-30 ปีอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วคราวนี้บริษัทนี้อยู่มานานไหมถ้า 20 ปีขึ้นไปถือว่ามีมด มีป้อมปราการมีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขัน อันนี้เข้าตลาดทรัพย์มาปี 34 ปีนี้ 67 ก็ 33 ปีละ เห็นไหมครับ เกิน 20 ปีละนะครับ แล้วก็มีการจ่ายปันผลตลอด แล้วเราไปดูเรื่องของธุรกิจเข้าใจง่ายไหม ผลิตและจำหน่ายถังแก๊ส อันนี้ง่ายอยู่ แล้วคราวนี้เราดูงบการเงิน ดูงบการเงินนะเพื่อนๆนะ อันนี้ไตรมาสหนึ่งเนี่ย ปาเข้าไป 29 สตางค์ต่อหุ้น ปีหนึ่งมีอยู่ 4 ไตรมาส ปีที่แล้วทั้งปีเลย 69 นะครับ 69 สตางค์ต่อหุ้น แต่ปีนี้ไตรมาสแรกนะครับ 29 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อันนี้คือ Q1 เพิ่งออกมานะครับ ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ เราดูงบการเงิน เราต้องดูว่าหนี้สินกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย นะครับหนี้สินน้อยไหมนะครับหนี้สินนะครับ ถ้างบปีที่แล้วพันกว่าล้าน ปีนี้ 1,700 ล้าน นะครับ แต่ว่าน้อยกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยคือต่ำกว่า 1 ต่ำกว่า 0.8 อย่างในส่วนนี้เราก็ต้องเข้าไปดูในรายละเอียดว่าเอ๊ะหนี้สินเพิ่มขึ้นมาเป็นอะไรนะครับ เป็นเจ้าหนี้การค้าเพิ่มไหม หรือว่ามีการ อะไรเปลี่ยนแปลงเข้าไปนะครับ เราก็เข้าไปดู ซึ่ง พอเราเช็คงบการเงินแล้ว มันมีขาดทุนสักปีไหมเนี่ยเราสามารถที่จะเช็คย้อนหลัง อย่างเว็บไซต์ jitta.com เนี่ยอย่างช่วงวิกฤตโควิดก็ดีนะครับ ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีก็ดี เห็นไหมครับ ไม่มีขาดทุนแม้แต่ปีเดียวเลยนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ย 9 ปีที่ผ่านมา 10 ปีที่ผ่านมา มีทุกปีนะครับ ไม่ขาดทุนแล้วก็มีจ่ายปันผลตลอดนะครับ อันนี้เรื่องของ ธุรกิจเรื่องของงบการเงิน พวกเราว่าน่าสนใจหรือไม่ผ่านหรือไม่ในมุมมองของพวกเรานะครับหนี้สินน้อยรายได้เป็นยังไง รายได้ น่าสนใจไหมนะครับ ในระดับ 4,000-5,000 ล้าน ในระดับการ จ่ายปันผลนั้น นะครับอยู่ที่ 5-6% นะครับ 5-6% นะครับ ซึ่งณราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่9บาท95 สตางค์ใช่ไหมครับ เกือบ 10 บาท เราตีไป 10 บาทง่ายๆเลย แล้วปันผลอยู่ที่ 4% นะครับ ซึ่ง การจ่ายปันผลของบริษัทนั้นเขาจ่ายปันผลนะครับ ปีละกี่ครั้งเพื่อนๆก็เข้าไปดูในสิทธิประโยชน์ เขาจะจ่ายปันผลปีละ2ครั้ง ก็คือเมษาสิงหาเมษาสิงหาของทุกปีเลยนะครับ อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาจ่าย61 สตางค์ต่อหุ้น ปีก่อนหน้านั้นจ่ายอยู่ที่บาท 7 สตางค์เห็นไหมครับ ถ้าราคาหุ้น 10 บาทจ่าย 1 บาทก็คือ 10% นะครับ จ่าย 60 สตางค์นี่ก็คือ 6% นะครับ อย่างปีนี้ก็คือเมษาจ่าย 21 นะครับ ต้องไปลุ้นสิงหาว่ากำไรของบริษัทจะเยอะไหมนะครับ แล้วก็วิธีการประเมิน มูลค่าหรือราคาที่เราจะเข้าซื้อได้อย่างเหมาะสม ในหุ้นปันผลดีมีคุณภาพนั้นวิธีที่ 5 ก็คือการดูเงินปันผล เอางี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าราคานะครับเมื่อเทียบกับปันผลล่าสุดนะครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับล่าสุด ถ้า 5% ขึ้นไปถือว่าหุ้นตัวนั้น ถูกครับ แต่ถ้า 4% อย่างเงี้ย 3 2 1% แล้วงบการเงินดีทุกอย่างนะครับ งบการเงินดีทุกอย่างกำไรดีทุกอย่าง ถ้าจ่ายปันผล 1% เนี่ยแสดงว่าราคาหุ้นวิ่งขึ้นไป 14-15 บาทแล้ว นะครับ เพราะอะไร เพราะการซื้อที่ต้นทุนสูงนะครับ โดยที่จ่ายปันผลต่อหุ้น ใกล้เคียงกันจะทำให้เปอร์เซ็นต์เงินปันผลลดลง ถ้าเงินปันผลนะครับเท่าเดิมนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 5% 6% 7% 10% อย่างอันเนี้ยราคาระหว่าง 10% กับ 4% ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ9บาท65 9บาท95เนี่ยอันนี้เพื่อนๆอาจจะพิจารณาว่าเก็บสัก1ไม้อย่างทุนในพอร์ต 100% เนี่ยเพื่อนอาจจะ พิจารณาว่าอาจจะซื้อสัก 5% ดูก่อนอย่างเงี้ยลงไป8บาท9บาทเราก็ซื้อมันมีช่วงก่อนหน้านี้นะครับเดือนที่ผ่านมานะครับก็ลงไปที่9บาท8บาทกว่าอย่างเงี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับช่วงนั้นทันเนี่ยนะครับ ก็สามารถได้นะครับในช่วงเมษาเห็นไหมครับราคาลงไปที่มีนาเมษา8บาทอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนคนไหนเก็บในช่วง เนี่ยครับคือก่อนมาถึงตรงนี้ หมายความว่าอย่างถ้าได้ในราคา8บาทขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่10บาทโดยประมาณขึ้นมา2บาท2บาทก็ได้ 25% แล้วได้ปันผลแถมไปอีก โอ้เกินครับเกิน 20-30% นะครับขึ้นไป2บาทนี่ก็ 25% ละเพื่อนๆเห็นไหมครับบวกกับปันผลอีก 4-5% เราได้ต้นทุนถูกเปอร์เซ็นต์ปันผลเราก็จะสูงนะครับ อันนี้ก็คือฝากให้เพื่อนๆพิจารณาว่าการนะครับหาราคาเข้าซื้อหุ้นปันผลดีมีคุณภาพดูที่ปันผล ถ้าปันผลตั้งเราพอใจปันผล 7% เราก็รอซื้อตอนที่มันปันผล 7% นะครับ แล้วถ้าราคามันลดลงมานะครับ เราก็ทยอยซื้อเพิ่มเราแบ่งเป็นไม้ๆเห็นไหมครับ แล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่า นะครับงบการเงินนะครับกำไรนะครับการจ่ายปันผลต่อหุ้นเนี่ยใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับแต่เปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยลดลงแสดงให้เห็นว่าราคานะมันวิ่งไปสูงแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะพิจารณาขายถ้าสมมติว่าราคามันเกินมูลค่า ไปเยอะนะครับอาจจะนะครับเอาไปลงทุน ตัวอื่นนะครับ ในกรณีของการปั้นพอร์ต แต่ถ้าคนไหนถือกินปันผลระยะยาวก็อาจไม่จำเป็นต้อง ออกจากตัวนั้นนะครับ ถ้าเราไม่เจอหุ้นปันผลที่ดีกว่านะครับ งบการเงินดีกว่าผู้บริหารดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แข็งแกร่งกว่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนไปมานะครับ บ่อยๆ เราก็ถือตัวนั้นไป ส่วนเราจะซื้อ เพิ่มหรือไม่นั้น ถ้าราคาหุ้นตัวที่ดีที่เราซื้อถืออยู่มันไปไกลแล้วเนี่ยเราก็ ไม่ซื้อเพิ่ม เราก็มีหุ้นดีๆอีกหลายตัว ซึ่งราคาอาจจะยังไม่ถูกนะครับ ตลาดเห็นนะครับ สถาบันหรือนักลงทุนทั่วไปเห็นนะครับ มันอาจจะมีทรัพย์สินอะไรซ่อนอยู่ เราก็สามารถที่จะพิจารณาซื้อตัวนั้นได้นะครับ อันนี้หุ้นปันผลดีมีคุณภาพเนี่ยเหมาะสำหรับการทำ DCA เหมาะสำหรับ พอร์ตหุ้นปันผล พอร์ตเกษียณรวยสำหรับคนที่มีเงินก้อนเก็บเยอะๆนะครับ 5 ล้าน 10 ล้านในช่วงวัยเกษียณเนี่ยเราก็ถือหุ้นดีนะครับ ปันผลระดับ 5% ขึ้นไป 6 7 8% 10% นะครับ โดยเฉพาะกองทุนรวมบางกองนี่ก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ เราก็ถือกินยาวๆ อันนั้นเราก็ไปดูสัญญานะครับ ดูการเข้ามาตลาดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับดู แค่ปีละครั้ง 2 ครั้ง หรือดูปีละครั้งก็พอหุ้นดีๆเนี่ยนะครับ หรืออาจบางท่านมีเวลาก็อาจจะดูทุกไตรมาสนะครับ เปรียบเทียบไตรมาสนี้กับ ไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสหนึ่งของปีที่ผ่านมาอย่างนี้เป็นต้น หรือว่า เปรียบเทียบ 6 เดือนอย่างนี้นะครับ หรือ 1 ปี อย่างน้อยก็ดูปีละ 2 ครั้งนะครับ 6 เดือนดูครั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในโลกแห่งการลงทุนหุ้นปันผลคุณภาพดี การได้หุ้นปันผลคุณภาพดีก็เหมือนกับได้ลูกกตัญญูนะครับ โดยปรัชญาหลักการแห่งการพึ่งพาตนเอง เราไม่ต้องอาศัยโลก เราอาศัยเงินทำงานแทนเรานะครับ เรามีเงินปันผลเลี้ยงชีพเรานะครับ เผื่อๆเราอาจจะเป็นมรดกให้กับลูกหลาน เพราะว่า พอร์ตหุ้นหรือว่าหลักทรัพย์ที่เราซื้อไว้เนี่ยสามารถนะครับให้เป็นมรดกกับลูกกับหลานได้นะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ในโลกแห่งการลงทุน สวัสดีครับ